ตอนเช้านะคะ อากาศแจ่มใสนะคะ ได้รับอากาศดีๆหน่อยเนาะตอนเช้าเนาะ
ปิดปิดเอาไว้ คนแก่จะชอบกิน แล้วแกเอาผ้าปิดไว้ แล้วพอสุกก็ให้เขากิน มันก็คงไม่ได้สุกทีเดียวหรอกมันทยอยสุก
สิจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้าน สาธุอนุโมทนา ปักโทงข้าง ฝนมาฝน พี่ดินรออยู่พี่ดินรออยู่ ตอนเช้า เนี่ย น้องแนนเอาไป สวัสดีนะจ้า เน็ตตอนเช้าไม่ค่อยดีขอโทษนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดหัวใจให้คุณดิน ขอบคุณที่กดไลค์กดหัวใจ พี่ดินพยายามหมุนหา หาคลื่นนะคะเครื่องบิน เครื่องบินไปไหนเครื่องบิน ขอบคุณน้องสาวนะขอบคุณน้องฝนขอบคุณน้องน้ำทิพย์นะคะ น้องน้ำทิพย์นะจ๊ะนะจ๊ะ ที่ลูกค้าก็งงนะคะสวัสดียามเช้าค่ะ ยามหนาวกายหนาวใจจนต้องการคุณ ไม่ดีไม่โอเค
ปิดปิดเอาไว้ คนแก่จะชอบกิน แล้วแกเอาผ้าปิดไว้ แล้วพอสุกก็ให้เขากิน มันก็คงไม่ได้สุกทีเดียวหรอกมันทยอยสุก
น้องทิพย์จ้า
โอ้โห
เป็นไรหรอกไม่ต้องเสียดายขายไป
ไปไหน
กินได้ เยอะแล้วไง เดี๋ยว ยน คิดนอกใจคนจน กินกรีนนะคะ นิดหน่อยจ้านะคะ ใส่บาตรเพื่อนมันว่าให้อาย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสองดวงตาที่มีค่านะคะ ขอบคุณสองดวงตาที่มีค่าจ้านะคะ มีเผือกมีมันนะคะ มีมีมีอาหารคลีนมีฟักทองมี นะคะ นก กินนะคะ นกแจ่มใสนะคะวันนี้ วันนี้อากาศดีจ้านะคะตอนเช้าๆเนาะนะคะ มาขายของได้คุย พี่ดินหลับเลยนะคะเมื่อคืนต้องขออภัยนะคะ นะคะนะคะมีอาหารครีมครีมนะคะวันนี้
เยอะเนี่ยสุขภาพกินแล้วจะได้ลด เอาไหม
เอา กิน
เออกินพวกเนี้ย
เราก็กินอยู่ข้าวโพดก็
มีกล้วยต้ม โอ้ พี่ดินพยายามหมุนหา หาคลื่นนะคะเครื่องบิน เครื่องบินไปไหนเครื่องบินไปคะ หยุด จ้า สวัสดีน้อง น้องเพชร มานะคะนะคะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ฝนทำไว้ตั้งแต่เมื่อ เมื่อวานเย็นแล้วค่ะ อ๋อ อันนี้พี่ดินนะคะ ต้องฟ้าแจ่มใสนะคะ บากลำบนก็ จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมานะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ตกไปตกไปรบนึงนะคะ แต่ก่อนวันนี้พี่ดินขึ้นช้านะคะน้องๆนะคะ ขอบคุณน้องๆที่แวะมา
แต่มันคงไม่กินอ่ะ เด็กอ่ะ กล้วยต้มมันกิน ข้าวโพดมันกินแต่ท้องมันไม่ค่อยดีอ่ะ
สวัสดีพี่จันเพนนะคะสวัสดีน้องนิรินทร์จะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง เดินจางให้เขา บินมาจ้าบินมาจ้านะคะ พี่ลินใส่บาตร
ปิดปิดเอาไว้คนแก่ไม่ชอบกิน แล้วแกเอาผ้าปิดไว้แล้วพอสุกก็ให้เขากิน มันก็คงไม่ได้สุกทีเดียวหรอกมันทยอยสุก
สวัสดีจ้าสวัสดีคุณฟาริมานะคะมาส่งกำลังใจจ้า นะคะ ขอบคุณจ้านะคะวันนี้มีขออภัยนะคะบางทีก็ได้มั่งบางทีก็ไม่ค่อยได้เนาะ ได้มั่งไม่ได้มั่งเด้อนะคะ พี่ดินเดี๋ยวมีไหมเจ๊มีไหม มันจะเป็นเหรียญด้วยไงถ้ามีก็จะเป็นเหรียญด้วยไง
อ่ะ เอาแบงค์ร้อย
วันนี้ลูกทำ พรุ่งนี้ไม่น่าจะพรุ่งนี้น่าจะหยุดนะ ขอบคุณนะคะ อะไร
ร้านแกงเขาก็มาใหม่นะจ้า
นะ
ร้านแกง
เจ้าใหม่อ่ะ
เขาขายข้างในไงก็เอามา
นะคะสวัสดีคุณกาญจนานะจ๊ะนะจ๊ะ ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะคะต้องพยายามหาคลื่นนะคะคุณปานะคะ มีอาหารครีมครีมนะคะวันนี้
โอ้โห
เป็นไรหรอกไม่ต้องเสียดายขายไป
ไปไหน
ไปของตอนเช้าจ้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณที่แวะมานะคะ มี มีทองมีข้าวโพดต้มนะคะมีกล้วยต้มนะคะมี ข้าวผัดธัญพืชเพื่อนเพื่อน
ถ่ายคลิปอ่ะ เออ
เพื่อนเพื่อน
กระเป๋าผ้าไหม
จ้า
เขาทำด้วยผ้าไหมไทย
อืม
อันนั้นแกงอะไรอ่ะ
ไหน แล้วค่ะพี่ลีนใช่เน็ตเริ่ม ไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ เน็ตเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ คุณครูแนนนะคะคุณครูประภาวะริน ค่ะ มีข้าวผัดธัญพืชจ้านะคะ สวัสดีคุณบ่าวศรีสะเกษนะคะจากคุณฟาริมา สวัสดีพี่จันเพนนะคะสวัสดีคุณน้องนิลิน สวัสดีคุณประภาวรินกำลังรับชม คุณฟ้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีตอนเช้านะคะขอบคุณกายกับลา